ป๊บหนึ่งขอปรับแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราปรับแป๊บหนึ่ง อ่ะเริ่มเอ้าสวัสดีครับ วันนี้ Minecraft EP 1ต่อ EP 2อยู่นะ อ่ะเดี๋ยวปรับก่อน อู้ ไปกดผิดแป๊บนึงกดผิด แป๊บนึง โอเคปรับเป็นมุมมองที่1อ่ะตัดไม้ก่อนอย่างแรก เกิดอยู่ไม้โอ๊กเกิดอยู่ ตรงป่าไม้โอ๊กก็โอเคตัด อ่ะชึบชึบตัด EP 2มาอยู่ใน ไอ EP 2เป็นวันพรุ่งนี้3 โมง ไม่งั้นก็4 โมง5 โมง ก็ต้องไปอันนี้ก่อน ไป ไม่ได้เล่นไมค์ครับแทนนะจ๊ะนะจ๊ะ โอ้ เรือก่อน ขอเรือก่อนแป๊บนึง เอาเรือมา ก็ มีบางครั้ง อันนั้นน่ะ อยากให้มี part 2ก็กดไลค์ด้วย กดไลค์ให้ถึง15ก็แล้วกัน กดไลค์ให้ถึง15โอ้ จะ ถ้าโหมดโกงอ่ะ ถ้าโหมดโกงก็จะไปอีกคลิปหนึ่ง วันนี้นี่แหละ
จะให้ฉันผอมได้ยังไงอะ ในเมื่อฉันอยู่ในสังคมที่ข้าวมันไก่ห่อละ25แต่สลัดผักกล่องละ70เอาตรงไหนมาผอมก่อน
เดี๋ยวสัก4 นาที เอ้ย36ก็แล้วกัน ค่อยจบคลิป จะมาต่อ EP 2อยู่นะจ๊ะ
แม่ฮะ เอากระเป๋ามาส่งไอ้นี่ที่โรงเรียนหน่อยฮะพอดีว่าไอ้นี่ลืมกระเป๋าไว้ที่บ้าน แม่ติดธุระ
เอ้ย เอา4 นาที40
เสร็จธุระเดี๋ยวแม่ไปส่งได้ฮะ คุณครูคะดิฉันมาฝากกระเป๋าให้ลูกชาย ลูกตายแล้ว ครูจะล้อเล่นกับฉันสิคะ มาเรียนนะคะ
เอา
เราไม่มีกระเป๋า